ครับวันนี้เรามาดูเคสนี้กันครับ เป็นเคสของคุณตะพิภูนะครับนักข่าวสุดหล่อของเรานั่นเอง จริงๆแล้วหน้าของเขาดีอยู่แล้ว โครงสร้างค่อนข้างดีเป็นคนหน้าตาหล่อมาก แต่เวลาผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับลองสังเกตบริเวณรอบดวงตาของคุณตาดูไขมันชั้นลึกหายฉะนั้นพอไขมันชั้นลึกเริ่มหายเนี่ยก็จะเริ่มเห็นขอบเบ้าตา เริ่มเห็นความลึกตาเริ่มตกแก้มเริ่มหย่อนนิดๆมันก็เลยทำให้ตาดูเหนื่อยแล้วก็มีคนทักว่าเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอ เราก็จะมาแก้ไขในเรื่องของการปรับโครงสร้างรอบดวงตา เก็บบริเวณหน้าแก้ม แล้วก็บริเวณไขมันชั้นลึกใต้ตา เก็บโครงสร้างรอบดวงตาทั้งบริเวณหางตา รวมไปถึงหางคิ้วเพื่อยกหน้าขึ้น เห็นไหมครับว่าคุณตะเนี่ยหน้าตาดูสดชื่นขึ้นเยอะเลยฉะนั้นนอกจากหายเหนื่อยแล้วนะคุณตะยังดูหนุ่มขึ้นด้วย การแก้ไขโปรแกรมฟิลเลอร์รอบดวงตานะครับอย่าลืมนะเราโฟกัสแค่ใต้ตาอย่างเดียวไม่ได้ฉีดแต่ชั้นไขมันตื้นๆอย่างเดียวไม่ได้ ไม่งั้นเนี่ย volume มันจะเต็มจนเกินไปนะครับแล้วทำให้หน้าดูแน่นฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือต้องวิเคราะห์โครงสร้างให้ออก และแก้ไขปัญหาให้ได้ตรงจุด เราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับดูเด็กแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นด้วยครับ